สวัสดีครับ ก็พบกับผม fenrirwolfen กับ Silent Hill สอง นะครับ หลังจากที่เราได้เข้าห้องน้ำชายมา save กันแล้ว และก็หลังจากที่เราได้ทำการทักทายผู้หญิงเมนแตกในห้องน้ำมันแล้วครับ ผมก็ตัดสินใจว่า เฮ้ย กูอยากรู้ว่ามันคืออะไร เป็นผู้หญิงจริงๆเหรอ เข้าไปดูหน่อยได้ไหมเว้ย เว้ย แล้วตอนนั้นใครเปิดประตูออกมาอะไรวะ งง ไม่รู้อะกูไปแล้ว กูโคตรหลอนเลยเมื่อกี้แม่งผู้หญิง ห้องน้ำผู้หญิง ประตูห้องน้ำเปิดกระเด็น มีเสียงดังปึ้ง ฮึฮึฮึ อย่าพึ่ง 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 I said wait a minute you know ตดใส่หน้ากูอีก สัตว์เอ้ย สัตว์เอ้ย สัตว์เอ้ยทำไมมึงอึดขนาดนี้วะ อืม ลงไปนอนซะ เหยียบ และนั่นคือ first aid และนั่นคือ ampoule แล้วกูมองอะไรเยอะแยะเลยวะ Cookie <laughs> Oh my god Beauty ding yeah that's nice that's cool that's alright there's a magazine here what the fuck is it โทรุกาเลก จุดรวมของนักท่องเที่ยวหลัก เป็นทะเลสาบที่สวยงามและสว่างใส ทั้งสองด้าน มันดูเหมือนเป็น เรื่องผีที่คุณจะได้เจอเมืองเก่าๆ ฮะ อะไรวะ um, the legend is true อ่ะ เรื่องต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ที่เกิดขึ้นใน โทรุกาเลก ในวัน หนึ่งในเดือนพฤศจิกายนในปี หนึ่งเก้าหนึ่งแปด คุณ Little Berenice <laughs> เป็นเรือที่เต็มไปด้วย เอ่อ นักท่องเที่ยว ได้อยู่ดีๆก็ไม่สามารถมาถึงที่ท่าเรือได้ มี คอลัมน์หนังสือพิมพ์ ได้บอกแค่ว่ามันเหมือนกับ อยู่ดีๆมันก็มันก็เรือก็พังอ่ะ กูไม่รู้เรื่องอยู่ดีๆเรือก็พัง แล้วเรือก็จมไป บลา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  ไม่เจอ สิบสี่ร่าง ของ นักท่องเที่ยวหรือ เอ่อลูกเรือ ในวันนั้นเลย ในปี หนึ่งเก้าสามเก้า มีอุบัติเหตุที่ยิ่งกว่านั้นเกิดขึ้น เอ่อ มีหลายหน้าที่ถูกฉีกขาดไป มีคนชิงไปอ่านนะครับ แล้วก็ มีหลายซากศพมากที่จมอยู่ใต้ ทะเลสาบนี้ มือที่มือกระดูกกระดูกนั้นกำลัง ค่อยๆ เอ่อ โผล่พ้นน้ำแล้วก็ ลอยผ่านเรือเล็กๆไปที่อยู่นี่ เพื่อที่จะเรียกหาเพื่อนพ้องของตัวเองไอ้เหี้ยหลอนสัตว์ แสดงว่าไอ้พวกเหี้ยนี่คือลูกเรือที่จมเหรอ น่ากลัววะ แล้วทำไมต้องมาอยู่ในคุกวะ ไม่เข้าใจ แล้วทำไมประตูนี้เปิดได้ It's a very small room. It's a small room with the handgun bullets and the shotgun shells. <gasps> Rifle shell. <gasps> โอ เอ็ม จี ปืนไรเฟิล Oh my god <laughs> เจมโคตรเท่เลยวิวหมุนรอบๆกัน โอเค กูจะเก็บรักษาปืนไรเฟิลนี้ไว้อย่างดีนะครับ เออ นี่คือห้องอะไรเนี่ย มีไรเฟิลให้กูด้วย เจ๋งจริง อ่า มีห้องเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งกูคาดนั้นไว้ว่าล็อกพังแน่ๆ โอเค แล้วกูต้องทำอะไรต่อ เฮ้ย อันนี้เปิดได้ด้วย โอเค กูต้องสำรวจสามห้องนี้ก่อน นะ let's go กูชักเริ่มกลัวน้อยลงน้อยลงทุกทีแล้ว หรืออีกด้านหนึ่งถ้าเกิดเซอร์ไพรส์กูตอนนี้กูก็จะปอดแหกมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ล็อกพัง ล็อกพัง แล้วเนี้ยล่ะ ล็อกพังอีก มีทางออกด้วยนะครับ ใช่ไหม ไม่รู้ว่าอ๋อทางออกอยู่นู่น ทางออกอยู่นู่น ไปกันเถอะ จริงๆเราควรออกตั้งแต่แรกกันนะ No lock is broken I should have known กูน่าจะรู้แต่แรกแล้วว่ามันจะไม่ให้กูออกแน่ๆเลย ประตูริมนี้เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ ประตูนี้เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ ขอบคุณ เปิดไม่ได้หมดเลย แล้วมึงจะทำห้องนี้มาทำไมทำไมวะ ไม่เข้าใจ แบบทำเอาไว้ทำไมไอ้ช่องเล็กๆเนี่ย เพื่อให้แมปมันเต็มเหรอ กูควรเข้าห้องน้ำหญิงอีกทีหรือไม่ ไม่ควร อย่างยิ่ง ข้ามกลับไป ดึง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  ดึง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  เอ๊ะ แล้วกูเข้าห้องนั้นไปแล้วเหรอ ห้องเนี้ย เออ <laughs> เกิดเหี้ยอะไรขึ้นเนี่ย กูงงไปหมดแล้ว ทำไมกูอยู่ดีๆ กูก็มาอยู่ในเรือนจำ แล้วกูต้องมาหาเพจสามอัน คือเจมมึงทำอะไรไม่มีเหตุผลสักอย่างเลยเนี่ย Handgun bullet มึงเข้า Silent Hill มาเพราะมาตามหาภรรยาที่ตายไปแล้ว ซึ่งมึงก็ไม่รู้ว่ามึงจะเจอหรือเปล่า อ๋อ นี่คือโรงอาหาร แล้วมีประตูอยู่ตรงนั้นด้วย ไปทางนี้ได้ไหม ไม่ได้ โอเค ไปกันเถอะ มีจุด save อยู่นี่ And then ไม่ mark ให้กูด้วยมีจุด save นะครับ อ่า กูเหลือตรงนี้ กูเหลือตรงนี้ กูไปฝั่งที่ใกล้กูก่อนละกัน ดึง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  นี่ผมวะ ใช่แล้วแหละ ใช่แล้วแหละ พื้นที่ที่กูไม่เคยมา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  มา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 ฮัลโหลฮัลโหล ไอ้จ้ะ no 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 อย่าอ้วกใส่กู อย่าอ้วกใส่กู กูไม่ได้แดกเหล้ากับมึง อย่ายุ่งกับกู เปิดไม่ได้ ที่นี่คือ โอ้นี่ไง เพจชิ้นสุดท้าย ดีใจจัง The Seductress ผู้ยั่วยวน เสียงมันเริ่มใกล้จัง กูเกลียดมุมกล้องอย่างนี้มากเลย กูเกลียดมากเลย เกลียดมากเลย ไอ้ยะ ยะยะ ลงไปนอนซะ เหยียบแม่ง แล้วถ้ากูไปอีกฝั่งอ่ะ กูจะเจออะไรไหม กูเจอประตูเปิดอยู่ ประตูอีกสองอันต้องเปิดไม่ได้แน่เลย ใช่ด้วยนะครับ มีเหี้ยอะไรนอกจากส้วมให้กูเนี่ย ฮะ ต้องการอะไร ต้องการอะไร ไม่เข้าใจ และและเกมกูก็เกือบค้างอีกแล้ว ทำไม กูควร ไปใส่เพจให้ครบไหม กูควร save ใช่ไหม กูไปสำรวจห้องใหญ่อีกรอบนึงก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวกูค่อย save เฮ้ยจ้า เหี้ยอยู่ดีๆมึงก็ตัดสินใจเดินขึ้นมา ตลกว่ะ มึงเป็นคนที่ จุบจุบ ปล่อยให้คุณมีความสุขต่อไปนะครับ เชิญคุณชึบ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 ต่อไป ห้องนี้เปิดได้ no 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 Hey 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 Rifle shells thank you โอเค มีอะไรอีกไหม กูมาห้องนี้เพื่อ rifle shell อย่างเดียวนะครับ เปิดไม่ได้แล้ว โอเค กูควรไป save นะ นะนี่นะ จุด save อยู่ห่างไกลมากเลย กูจะเจออะไรระหว่างทางหรือไม่ ไม่เนาะ ไม่น่าเนาะ ไอชุบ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 เนี่ย เลิกเถอะ ไอชุบชุบชุบ no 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 มันเลื้อยไปเลื้อยมาด้วยแหละ แล้วมันก็ลุกข้างหลังกู ไอ้เหี้ยโกงไปปะ มา มา เมื่อกี้มึงเหยียบ มึงโดนเหยียบตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมอึดจังวะเออ นี่แน่ <sighs> นับวันมันจะยิ่งหลอนขึ้นมากทุกๆทีนะครับ อ่ะ เราก็ไป ตรงนี้ ไปยังห้องน้ำชาย กูยังไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเจมต้องเคาะประตูทั้งทั้งที่มึงก็รู้ว่าที่แห่งนี้โคตรน่ากลัวเลย แบบ ถ้าเกิดมึงเคาะประตูแล้วผีตอบกลับมากูไม่แปลกใจนะ แล้วทำไมมึงไม่แบบ เปิดประตูเข้าไปเลยวะ แบบไปยืนเคาะทำไม ไม่เข้าใจ เจมส์แม่ง อ่ะ กูเปิดแมปหลายรอบเหลือเกิน <laughs> นะครับ เออมีประตูที่กูยังไม่ได้สำรวจด้วยนี่ว่ะ หวังว่าล็อกจะพังนะครับ เออ คันจมูกอย่างเงี้ยอ๋อ เปิดประตูบานนี้ไม่ได้เลยนี่ว่ะ โอเค and now we go to the big room ตึดตึดชุบชุบ ชุบกูจำได้แล้ว Hey you ชุบชุบชุบ กูไม่กลัวมึงแล้ว มึงทำอะไรกูไม่ได้ ฮ่าฮ่า suck it แงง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 มีคนเคาะเหล็กให้กูด้วยนะครับ ไม่ใช่งิ้วไอ้ห่านไม่ต้องเคาะ แงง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  อี กูควรเตรียมตัวอะไรไหม กูเตรียมไรเฟิลให้มึงเลยอะ ไอ้ยะกูจะเจออะไรไหมเนี่ย มา let's go ถ้ากูเจอบอสห้องนี้กูจะไม่แปลกใจ สี่นัดมากสุด โอ้โห โอ้โห แล้วกว่าจะ reload หมดไอ้ห่าเนี่ย อ่ะ ใส่ไปพร้อมกันเลย คลิก oppressor คลิก seductress จะเกิดอะไรขึ้น อะไร อะไรพี่ อะไร อะไรครับพี่ แล้วไงต่อวะ เฮ้ย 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 ไปแอบมุมห้องกับกู มันต้องมีอะไรในห้องนี้แหละ Oh my god what the fuck is going on James มึงมองอะไร I got a horseshoe and then what and then what what ห้องนี้มีเหี้ยอะไรอย่างอื่นอีกไหมเนี่ย ทำไมมันกว้างขึ้น ทำไมมันหลอนขึ้น หรือกูคิดไปเอง มีเสียงคนกรี๊ดอะ เออ เล็งอะไรได้ไหม ไม่ได้ ไปละ กูไปแล้วดีกว่า กูไปละ กูไปละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ฮิฮิ no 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 มีอะไรโผล่มาตรงกำแพงเพียบเลยนะครับ นี่กูหลุดมามิติไหนอีกวะเนี่ย โอ้ตัวมึง glow in the dark ด้วยนะครับ คือเรากูได้เกือกม้ามาแล้วกูทำอะไรได้วะ หืม กูได้เกือกม้ามาแล้วกูทำอะไรได้เนี่ย บอกกูหน่อยดิ combine combine กับ wax doll ได้ไหม Looks like I cannot use here. Well, horseshoe. It was hanging in the door of the square. กูต้องเข้าไปสำรวจไอ้เฮียนั่นตรงกลางไหมเนี่ย อย่านะ อย่านะ กูมีไรเฟิลนะ อย่านะ มีอะไรไหม Oh no I hear something ไม่มีเฮียอะไรเลย อุ้ย กูหล่น ขอบคุณเจมส์ ไปแล้วดีกว่า ไปแล้ว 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 แล้ว กูไปไหนได้ ติ๊กถูกให้กูด้วย <laughs> ฮ่าฮ่าขอบคุณเจมส์ ขอบคุณมาก เอ่อ กูไม่มีห้องที่มีปริศนาอันอื่นเลยอะ ฮึ แล้วไงต่อ มึงจะเอายังไงกับกูต่อวะ ฮะ ฮะ What do you want from me? โอ้ชิบายอ่ะ เฮ้ อะไร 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 มีเสียงตัวเดินมาหากู ไม่ใช่ ที่นี่มี เออ หนังสือ Black Magic เพียบเลย เอ่อ then what มีหนังสือเวทมนต์ดำนะครับ เพียบเลย แล้วกูควรทำเฮียอะไร แสดงว่าห้องเมื่อกี้ต้องเป็นห้องของตัวร้ายแน่ๆเลย <laughs> มั้งนะ ไม่รู้ว่า เฮ้ย อะไรนักหนาวะ เจมส์มองอะไร เมื่อกี้เจมส์มองอะไร มอง monster ตรงนู้นหรือเปล่า ห้องนี้เข้าได้หรือไม่ ไม่ได้ มีห้องเบอร์สองเข้าไม่ได้ ห้องห้าหกเข้าไม่ได้ กูว่าเพียงพอแล้ว ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่มึงแม่งมากันเต็มเลย กูไป save ห้องอาหารดีกว่า ไปแล้ว โอเค เดี๋ยวกูไปค้นหาก่อนนะว่า ไอ้เกือกม้านั้นทำอะไรได้นะครับ แล้วกูควรจะทำอะไรต่อนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ Like Favorite Share ถ้าชอบ แล้วก็ Subscribe เพื่อติดตามต่อนะครับ แล้วพบกันใหม่กับผม fenrirwolfen กับ Silent Hill ทู วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ